จ้าของร้านปิ้งย่างไม่ทำการค้าตามปกติกลับทุ่มเงินกว่าหนึ่งแสนหยวน สั่งทำจานเหล็กพิเศษมาชุดหนึ่ง ใช้ลูกเหล็กมาย่างเนื้อวัวแบบที่นึกไม่ถึง ไม่คิดว่าการกระทำที่ดูเหลวไหลแบบนี้ กลับทำให้กิจการร้านของเขาเฟื่องฟูเป็นพิเศษ เพียงเวลาแค่ครึ่งปี เขาก็ซื้อคอนโดในเขตวงแหวนที่สองของปักกิ่งได้แล้ว หลังจากนั้นเขาก็เริ่มคิดไอเดียแปลกๆอย่างไม่มีขีดจำกัด และทุ่มเงินอีกสองแสนหยวน สั่งทำลูกเหล็กชุดหนึ่งนำลูกเหล็กไปให้ร้อนแล้วใช้มาย่างเนื้อวัว ไม่คิดว่าคราวนี้ธุรกิจจะรุ่งกว่าคราวก่อนอีก เมื่อมองดูจำนวนลูกค้าที่เข้าร้าน สิ่งนี้ทำให้เขาเกิดไอเดียสุดบรรเจิด จากนั้นเขาก็ลงทุนทันที ยี่สิบ ล้านหยวน เปิดโรงงานแปรรูปเนื้อวัว และทุ่มเงินอีก ห้า ล้านหยวน ซื้อเครื่องขัดอัตโนมัติหนึ่งเครื่อง เมื่อเนื้อวัวสดถูกส่งมาถึงโรงงาน ก็แค่เอาไปวางบนเครื่องขัดเครื่องนี้ มันก็สามารถขจัดขมันและเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อออกอัตโนมัติ หลังจากนั้นเนื้อวัวที่ผ่านการจัดการเรียบร้อยแล้วเหล่านี้ ยังต้องผ่านกระบวนการพักเนื้อที่อุณหภูมิต่ำเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อช่วยเพิ่มรสสัมผัสเนื้อวัวให้นุ่มและละมุนมากขึ้น จากนั้นก็นำไปใส่ในเครื่องหั่นเนื้อวัว เครื่องหั่นเนื้อนี้สามารถหั่นเนื้อวัวได้มากกว่า หนึ่งหมื่น แผ่นภายใน หนึ่ง นาที นอกจากจะมีประสิทธิภาพสูงแล้ว ยังสามารถหั่นเนื้อแต่ละแผ่นให้บางและหนาเท่าๆกัน หลังจากตรวจสอบด้วยเวอร์เนียคาลิปเปอร์และผ่านมาตรฐานแล้ว ก็จะวางเนื้อทีละแผ่นเรียงบนถาดอบ จากนั้นโรยเกลือเล็กน้อยลงไป แล้วนำเข้าไปเก็บในห้องเย็นที่อุณหภูมิลบสิบแปดองศาเซลเซียส หลังจากแช่แข็งเป็นเวลา ยี่สิบ นาที จากนั้นจึงนำไปใส่ในเตาอบ ภายใต้ผลของความเย็นจัดและความร้อนจัดในเวลาเดียวกัน ไม่เพียงแต่จะช่วยระเหยน้ำส่วนเกินภายในเนื้อวัวออกไป และเมื่อแช่แข็งแล้วก็นำมาอบต่อ ยังทำให้รสสัมผัสเนื้อกรอบแต่ไม่เหนียวแห้ง เนื้อวัว สามจุดห้า จิน ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิโลกรัม ถึงจะอบออกมาได้ ทำให้เนื้อสเต็กหนึ่งจิน ประมาณ ห้าร้อย กรัม กรอบ